สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้มาทำขนมแตงไทยนะคะ เป็นขนมไทยที่ทำง่ายแล้วก็ส่วนผสมน้อยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ และวิธีทำจะอยู่ใต้คลิปค่ะ ฝากกดไลค์และติดตามด้วยนะคะ เริ่มจากนำแตงสุกนะคะ เอามาบดหรือว่าจะปั่นกับกะทินะคะ ใส่กะทิเล็กน้อยแล้วก็ปั่นนะคะ จะปั่นหยาบหรือจะปั่นละเอียดก็ได้ค่ะ เมื่อปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่ในชามผสมนะคะ จากนั้นนำกะทิที่เหลือนะคะ ใส่ลงไป น้ำตาลทราย เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คนเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลละลายหมด เมื่อน้ำตาลละลายได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันนะคะ ที่เราร่อนไว้ใส่ลงไปเลย คนพยายามคนผสมจากก้นอ่างขึ้นมา แล้วก็ ปาดข้างๆอ่างด้วยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จะเป็น ลักษณะข้นเล็กน้อยค่ะ แล้วก็นึ่งถ้วยตะไลไว้นะคะ สัก10นาทีถึง15นาที จากนั้นเราก็ตักแป้งหยอดลงไปในถ้วยให้เต็มพิมพ์นะคะ วันนี้ใช้หม้อนึ่งไฟฟ้านะคะ ในการทำ แต่ว่าความแรงของไฟฟ้านะคะ อาจจะไม่เท่ากับการนึ่งแบบแก๊สนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที หรือว่ารอจนขนมสุกนะคะ เมื่อหยอดหมดแล้วนะคะ เมื่อหยอดลงพิมพ์หมดแล้ว เราก็จะตกแต่งหน้าด้วยมะพร้าวขูดหรือมะพร้าวอ่อนที่ขูดเส้นนะคะ เพื่อเพิ่มความมันให้ขนมนะคะ จากนั้นก็นำไปนึ่ง เมื่อนึ่งสุกแล้วนะคะ ก็ เอาออกมาพักข้างนอกให้เย็นนะคะ จะนึ่งด้วยถ้วยตะไล หรือว่าขันข้าว หรือว่าใช้ใบตองก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใช้ใบตองก็จะเป็นวิธีโบราณ แล้วก็เพิ่มความหอมให้ขนมได้อีกนะคะ ขนมที่ได้นะคะก็จะมีลักษณะ ใสนะคะ ขุ่นใส ขุ่นใสแล้วก็ ไม่แข็งนะคะ จะออกนิ่มๆหนึบๆนะคะ ก็หอม หอมแตงไทย หอมมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ ขอบคุณมาก